ออกจากวัดพระธาตุศรีจอมทอง ก็บึ่งมาลำพูนเลยครับ มาบินกับร่มบินที่ลำพูน แม่สนามที่นี่เรียบเนียนดีจัง ใกล้ค่ำแล้วครับ รีบเทค รีบขึ้นบิน ด้วยความรีบครับ มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น ปรากฏว่าลืมใส่สายรัดคางครับ คิดว่าแมสเป็นสายรัดคาง
Oh no!
วันนี้เพื่อนสมาชิกจะพาไปชมเมืองลำพูน แล้วก็ไป นมัสการพระธาตุหริภุญชัย เนื่องจากภูมิประเทศไม่คุ้นตาครับ ก็เลยต้อง รีบๆตามเขาให้ทัน เดี๋ยวจะหลง นะครับ แล้วก็พยายาม จำแลนด์มาร์คต่างๆนะครับ จะได้ไม่หลงทาง ปกติก็จะไม่บินเข้าเมืองนะครับแต่วันนี้เหมือนเหมือนเพื่อนสมาชิกพาบินเข้ามาใกล้ๆเมือง มองไปไกลๆข้างหน้าเริ่มเห็น พระธาตุสีทองแล้วครับ ก็แสงเริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับใกล้ค่ำแล้วได้เวลากลับที่ตั้ง เจอจ่าฝูงของเราแล้วครับ ตามติดตามติดมีไฟบอกทางด้วย แล้วก็กลับถึงสนามด้วยความปลอดภัยทุกๆสถานีครับ ขอบคุณร่มบินลำพูนร่มบินเชียงใหม่ทุกๆท่านครับผม